แก้มือกันใหม่นะคะ หลังจากที่เราเล่นไปสองเกมนะคะ แล้วเรา แล้วเราตุ๊บแม่ สามเกมนะคะ เกมนี้เป็นเกมที่สามเท่ากับ สามร้อยนะคะ ที่เราต้องเอาคืนมาให้ได้ เล่นห้องนี้เราจะเล่นแต่ตีตัวเล็กนะ ก็คือค้อนเราแรงมากนะคะ เรา เราแบบเล่นแบบหน้ามือตามัวนะคะ หาทำนะคะ เกมอาจจะค่อนข้างนานนิดนึง เพราะ เราจะตีแค่ ตัวเล็กก็คือตุ่นแว่นนะคะ กับไอหมวกเหลือง เราจะไม่สามารถดันค้อนได้เลยนะคะ เราไม่มีโอกาสดันค้อนนะ ถ้าเราไม่สามารถปั้นปั้นได้เนี่ย เราจะไม่มีโอกาสดันค้อนได้เลยนะคะ อาจจะนานนิดนึง แต่ว่า ไม่รู้จะออกมาดีหรือเปล่าเหมือนกัน <laughs> นานเกมนานไม่ใช่อะไรนะ คือรอนาน เพราะเราต้องรอมันโผล่ออกมานึกออกปะ ก็มาลุ้นให้มันโผล่ออกมาไวๆนะคะ ยิ่งเยอะได้ยิ่งดีนะคะ ตัวนี้เราก็จะไม่ตีนะคะ เพราะบางทีมันก็เสี่ยงเกินไป เพราะว่าบางทีต้องตีถึงห้าทีถึงจะเข้านะคะ ไอ้อะไรนะ โจรสลัดเนาะ ไม่มีออกมาเลยนะ ไปไหนกันหมด ไปไหนกันหมด โอเค ตอนนี้เราก็ได้คืนมาแล้วนะคะ สามร้อยของสามเกม ไม่เข้าด้วย โอเค โอเค ที่แปลว่าลดลงไปอีก เรา เราดันไม่ได้นะคะ เพราะว่า อุ๊ย แต่มันเข้า <laughs> ลองดู ลองดูไง เข้าก็ยังเออได้คืนมาบ้าง แต่ถ้าดันแล้วมันไม่เข้าเนี่ย มันเสี่ยงเราไงคะ คือเมื่อกี้มันเข้ามันก็ดี ถ้ามันไม่เข้ามันก็แบบเออ อีกห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย โอกาสดันค้อนก็คือเราต้องปั้นขึ้นไปก่อนนะคะ เราต้องปั้นขึ้นไปให้มันโอเคกว่านี้ก่อน สี่ร้อยนี่ดันไม่ได้นะ ยาก มันเข้าก็ยังดี ต่อให้เราจะไม่ได้ไม่เสียก็เถอะ คือตอนนี้หลงยังไม่อยากสุ่มตีที่แบบบางทีบางทีสุ่มแบบมั่วๆอยู่ๆสุ่มไปบางทีถ้ามันเข้ามันก็แบบพุ่งขึ้นมาแต่ว่าแบบ เราจะไม่เสี่ยงนะคะ เราจะไม่เสี่ยง คือถ้าใครจะเล่นตามวิธีเนี้ย เอ่อ ก็ต้องเผื่อใจนิดนึงนะ คือเนี่ยร้อยหนึ่งคอนห้าสิบคือตีสองทีหมดถ้าไม่เข้านึกออกปะ คือมาวัดดวงกันตั้งแต่ตัวแรกเลยนะคะ ว่าจะจะไปต่อได้ไหมนะคะ แต่จริงๆวิธีนี้ก็เอาไปปรับใช้ได้นะคะ แต่ว่า เอ่อ แนะนำให้ ไม่ไม่ไม่แนะนำให้เล่นห้องรวมเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคนมันเยอะ คือถ้าไม่เล่นห้องนี้ก็เล่นห้องคอนต่ำห้าหรือหนีไปเล่นห้องจับเวลาเลยค่ะ อาจจะไม่ต้องเล่นแบบค้อนแรงขนาดนี้ก็ได้ นี่มาขึ้นมาแปดร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ห้าร้อยละ เพราะว่าสามเกมสามร้อยนะที่เราต้องเอาคืนมา สองเออไม่ได้ไม่เสียโอเค เห็นป่ะสาเหตุที่บางทีอ่ะถ้าเราตีตัวแว่นอ่ะแล้วทำไมเราต้องดันขึ้น เนี่ยเพราะว่าตีไปสองทีอ่ะมันมันไม่ได้อะไร นั่นคือทำไมแบบเวลาดันแล้วบางทีหลงเลือกที่จะดันบางทีดันขึ้นสองจังหวะไปเลยอะไรเงี้ย เพราะยังไงตุ่นแว่นมันไอตัวแว่นมันแบบ โอกาสเข้ามันง่ายกว่า ตัวอื่นอยู่แล้วนะคะ ง่ายกว่าไม่ได้แปลว่าจะเข้าทุกรอบนึกออกปะ แค่มันมีโอกาสเปอร์เซ็นต์เข้ามันเยอะกว่านะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง หนึ่งพัน แล้ว ถือว่าโอเคอยู่นะคือเราเปิดมาแล้วแบบมันไม่แข็งด้วยแหละไอตัวเล็กอะ นึกออกปะคือบางเกมอะเข้ามาแม้กระทั่งตัวเล็กอะยังตีไม่ค่อยเข้านึกออกใช่ไหม ก็เป็นช็อตวัดใจนะคะเล่นแบบวัดใจแต่ว่าโชคดีที่เออมันเข้า พันสี่แล้วนะคะตอนนี้เราก็บวกพันหนึ่งแล้วนะ นานหน่อยแต่ก็ถือว่าสบายใจนะ เราไม่ตีตัวอื่นเราก็จะไม่เสี่ยง มากเท่าไหร่ จริงๆตอนนี้ถ้าสมมติว่าตีตัวเล็กแล้วอยากดันคอนก็ก็พอจะเริ่มดันได้แล้วนะคะถ้าอยากดันเนาะ แต่เนี่ยรอนานจังเมื่อไหร่จะขึ้นมา โอเค พันหกแล้วนะคะ ดันได้แล้วนะคะ นี่ดันขึ้นจังหวะเดียวเพราะว่าบางทีเราก็ไม่อยากแบบดันขึ้นสองจังหวะเลยอะ ใครไม่แน่ใจจะตีแบบไปสองทีแล้วค่อยดันก็ได้นะคะคือไม่ได้ไม่เสียแล้วค่อยแบบ ดันขึ้นสักสองจังหวะหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่แล้วแต่วิธีเล่นจะปรับใช้ยังไงก็ได้นะคะเข้าเออพันเจ็ดแล้วแม่ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย ขึ้นมาแต่ตัวที่เราไม่ได้อยากตีนะคะ โอเคพันแปดแล้ว ช้าหน่อยแต่ว่ามันอาจจะแบบ โอเคกว่าเดิมก็ได้แต่โชคดีที่แบบเกมนี้แบบตัวเล็กมันไม่แข็งจนเกินไป บางทีแบบดันไปดันมาดันจนสุดแล้วแบบยังแบบ ตีไม่เข้าเลยอันนี้เราสามารถขยับตีตัวอื่นได้แล้วนะคะอ่า เพื่อเพิ่มแต่ว่าเราก็ไม่ได้ตีตัวใหญ่นะเราก็จะเลิกเก็บตัวแบบ ที่เออเปอร์เซ็นต์เข้ามันยังโอเคอยู่คือถ้าไปตีราชาอัศวินกระต่ายอะไรอย่างเงี้ย เปอร์เซ็นต์เข้ามันค่อนข้างต่ำกว่านะคะอย่างแบบอัศวินเอ้ยไม่ใช่ เออโจรสลัดกบอย่างเงี้ยมันยังแบบเออพอดูพอเป็นไปได้นะ สองพันสามแล้วนะคะ ดันไปเข้าด้วยนะเข้าเถอะอย่าทำกับฉันแบบนี้เออ ใช้ได้ สองพันสี่ตอนนี้เราก็เดินทางมาที่สองพันแล้วนะคะที่เราได้ สองจังหวะเออโอเค ดันไปสองเออใช้ได้ เอ้ยยังเข้าเว้ย มาอยู่ไหนลองดูเอ้ยเข้า <laughs> นึกว่าจะไม่เข้าปกติไม่ค่อยตีไอตัวเมื่อกี้เท่าไหร่ ไม่เข้าดันไปเลย ไม่เข้าอีกเข้าเออ สามพันหกห้าสิบ สามทีไม่ได้อะไรนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรตอนนี้โห เราเอามาร้อยเดียวเองนะแล้วเราเล่นแบบนี้มันก็โอเคแต่จริงๆมันก็เริ่มขยับตีแบบ อยากจะไปแวะตีราชาตีกระต่ายก็ได้แล้วแหละแต่ว่าขอไม่ทำดีกว่านะคะเกมนี้ <laughs> ดีที่ยังเข้า อืม ห้าทีเมื่อกี้ที่ตีไปตรงนี้ก็ร้อยห้าสิบไม่ใช่ดิ ห้าทีก็สองร้อยห้าสิบห้าร้อยเอ้ยพันหนึ่ง เอ้ยเจ็ดร้อยห้าสิบ ตัวนั้นก็ไม่เข้าก็นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้า โอเคมาแล้วนะคะ เออความรู้สึกช้าไปอีกนะคะ โอเคยังเข้ามา ตัวนั้นมันถ้ามันไม่เข้าเราดันไม่ได้ก็เลยแบบเออไม่ตีไปเลยละกันเนาะ ไม่เข้านะคะ เข้าหน่อยเอ้า ค้างอีกแล้ว โอเคเด้งขึ้นมาเป็นสามพันเจ็ดนะคะ ไม่เข้าไอตัวแว่นตัวแรก ค้างบ่อยจัง สี่พันจะถึงไหมเนี่ย เลิกตีแบบ หมั่นไส้นะคะเฮ้ยอะไรมันค้างแล้วมันหงุดหงิดอะอ่ะสี่พันถึงแล้วเนาะโอ้ยตัวเล็กมันขึ้นมาพอดีซะหน่อยละกัน โอเค สี่พันสองร้อย พอนะคะก็ยังไงเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าเนาะไม่เล่นแล้วยังไงสวัสดีค่ะ